ข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นโฟมที่เอาไว้ใช้สำหรับปูพื้นโฟมประเภทนี้เราเรียกว่าโฟมเปลือยเนี่ยมันก็จะถูกปูก่อนที่จะเทท็อปปิ้งทับด้านบนในการเทปูนทับด้านบนเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ลูกค้าเนี่ยต้องการความหนาของปูนเท่าไหร่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการความหนาปูนเยอะๆ strength ต้องมากๆหน่อยเราอาจจะต้องผูก wire mesh สองชั้นนะครับทางเราเนี่ยเราก็จะแนะนำลูกค้าอยู่แล้วว่าผูกเหล็กยังไงเพราะฉะนั้นเราเนี่ยตอนเวลาที่เราจะเทปูนหรือระวาง wire mesh เนี่ยต้องทำให้ wire mesh สองชั้นเนี่ยอยู่คนละระดับกันมันจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เทปูนสิ่งที่พอเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ run เครื่องต้องบอกว่าเราไม่สามารถเดินวันเดียวแล้วอุณหภูมิลบยี่สิบห้าเลยทำไม่ได้นะครับถ้าทำอย่างนั้นเดี๋ยวปูนที่เราเทไปเนี่ยมันจะ crack เลยถึงต่อให้เครื่องเราตัวใหญ่ก็ตามนะครับต้องค่อยๆลดอุณหภูมิวันหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าถึงสิบ องศาพอได้นะครับเรา test เนี่ยห้องที่เทปูนเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาเร็วสุดเนี่ยสามวันเนี่ยบอกลูกค้าถ้าไม่จำเป็นอย่าก็อย่างน้อยเนี่ยสามวันถึงเจ็ดวันเนี่ยต้องมีนะครับการที่เราจะทำห้องเย็นสักห้องเนี่ยพยายามครับพยายามศึกษาเรื่องราวพวกนี้ไว้เพื่อให้ห้องเย็นที่เราทำเนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกในระยะยาวเพราะว่าถ้าเราสามารถเข้าใจและวางแผนได้ดีเนี่ยปัญหาจุกจิกไม่มีหรอกครับ